ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
ครับ สวัสดีครับ ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว ครับวันนี้เบาแจ็คจะมาทำคลิปนี้นะครับ ออยู่บ้านนะครับ ก็เลยนึกได้จะทำคลิปตรงนี้ เพราะว่าเคยมีผู้ชมสงสัยเนาะเรื่องมุมกล้องของเบาแจ็คอะ เรื่องมุมกล้องของเบาแจ็คว่าทำไมเบาแจ็คทำมุมกล้องแล้วเอามุมกล้องพิกัดกล้องเอาไว้อยู่จุดไหนมุมไหนของกล้องตรงข้างหน้าเนาะ ว่าทำไมมันดึงภาพได้ มุมได้สวยประมาณนั้นนะครับ คือเบาแจ็คก็มีอุปกรณ์นะครับเบาแจ็คก็มีอุปกรณ์ก็คือ GoPro นะครับ Gopro Max นะครับไอตัวนี้ที่เบาแจ็คกำลังถ่ายทำอยู่นะครับไอตัวนี้ครับเอ่อสามร้อยหกสิบองศานะครับ ที่เบาแจ็คทำคลิปมาตั้งแต่ แรกๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้มาตลอดนะครับ เวลาดึงภาพก็ใช้ตัว Gopro Max นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สองก็คือไม้ยืดนะครับ ไม้ selfie ของเบาแจ็คนะครับเนี่ยครับ ไม้ selfie ไม้ selfie ตัวนี้นะครับเบาแจ็คอ่า เบาแจ็ค ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ความยาวของมันจริงๆแล้วสองเมตรเจ็ดสิบนะครับสองเมตรเจ็ดสิบมันสามารถยืดได้สองเมตรเจ็ดสิบแต่เบาแจ็คอ่ายืดเอาออกนะครับเอาอ่าความยาวของมันลดลงนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยตัวยืดขานะครับ จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันมีของมันโดยตรงนะครับ ที่ยืดของมันแต่ราคามันแพงเนาะหน้าตามันเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ แต่เบาแจ็คไปเห็นอ่าตัวเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนตัวจับตรงนี้เนาะ อ่าราคาของมันเบาแจ็คก็เสียดายราคามันเบาแจ็คเลยไปเห็นไอ้ตัวนี้มันคือตัวจับแฮนด์จักรยานนะครับทุกผู้ชมไอ้ตัวนี้มันสามารถอ่าปรับได้ร้อยร้อยแปดสิบองศานะครับ ตัวยืดตรงเนี้ยนะครับ เบาแจ็คเลยสั่งมาตัวนี้เบาแจ็คซื้อประมาณประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ไอ้ไม้ selfie ตรงนี้เบาแจ็คก็ซื้อมา ไอ้ตัวไม้ selfie ตรงนี้เบาแจ็คก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคาหกร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับหกร้อยสิบเอ็ดบาทมันยืดได้เนาะ ก็ถือว่า ความยาวมันก็สองเมตรเจ็ดสิบสามารถ สอยลูกมะม่วงจากต้นได้ <laughs> สอยลูกมะพร้าวจากต้นได้มั้ง <laughs> เออนี่แหละ ครับแล้วก็ไอตัวยืดตัวนี้เบาแจ็คก็เอามานะครับ ตัวเนี้ยตัวยืดซื้อต่างหากนะครับ เพื่อที่จะมารองรับเพื่อจะยืดตัวขาจับตรงนี้ให้มันแน่นขึ้นนะให้มันไม่ให้มันโยกนะครับท่านผู้ชม ก็ในลักษณะของมันเนาะแล้วก็ไอตัวสายตรงนี้เบาแจ็คก็หาจุกหาจุกอะไรมาล้างไว้เผื่อที่ว่าไอเวลาเราขับรถทางไกลอะเวลาเราขับรถทางไกลมันจะ กลัวว่าตรงนี้มันจะหลวมนะพอหลวมเสร็จเนี่ยมันจะไหลลงไหลลงไหลลงถึงพื้นเนี่ยบ่าวแจ็คเลยใช้เชือกเนาะใช้เชือกอ่าล่มอ่ะเชือกล่มแล้วมาล้างไว้เพื่อที่ไม่ให้มันไหลลงเนาะ safety ไว้ก่อน เราทำให้มันแน่นหนาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะดูอ่าทำให้ท่านผู้ชมดูนะว่าไม้ยืดนี้มันยืดได้ขนาดไหนเนาะตอนนี้บ่าวแจ็คอ่าใส่กาวไปสองรู้สึกว่าจะใส่กาวยืดมันสองท่อนนะครับเนี่ยนี้หนึ่งท่อนนะประมาณตอนนี้บ่าวแจ็คใช้แค่สี่ท่อนปกติมันจะปกติมันจะหกท่อนนะครับ หกท่อนแต่บ่าวแจ็คเอา ลูดเก็บไว้แล้วก็เอากาวยึดแล้วเอากาวตาช้างยึดแน่นเลยนะครับ คือยอมเสียครับเพื่อที่อยากจะให้อามุมกล้องของเรานี้ตรงนี้ไม้มันจะได้ไม่โยกไปโยกมาแต่ถ้าสมมติว่ามันยาวเกิน เกินกว่านี้ไปสองท่อนหรือว่าท่อนหนึ่งอ่ะมันก็จะ อ่า โยกอะครับทำให้การดูกล้องของเราเนาะ การดูกล้องของเรานี่มันจะเวียนหัวมันก็จะภาพมันจะไม่ค่อย smooth อ่ะบ่าวแจ็คก็เลยลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะลองใส่กล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ หน้าตามันเป็นจะไดเนาะเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะได้ดึงภาพกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย แบบเนี้ย <laughs> แบบสไตล์ของบ่าวแจ็คใช้ไอเดียใช้ ความคิดของตัวเองเนาะ ก็ดูดูว่ามันจะเป็นในลักษณะแบบไหน เออเดี๋ยวจะบ่าวแจ็คใส่กล้องกันเนอะเดี๋ยวจะเอากล้องตัวนี้ไปใส่ตัวนี้ดู จะใส่ระวางระดับไหนแบบไหนเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูกันเนอะ เนี่ยครับบ่าวแจ็คก็มาตั้งกล้องประมาณเนี่ยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็ลักษณะนี้ไอตัวกล้องตรงนี้นะเราต้องขันแล้วตรงเนี้ยเราต้องขันแน่นๆนะเราตั้งตรงนี้ให้มันอ่าตรงเนี้ย ระดับขอบตรงเนี้ยให้มันตรงกับไอเสาก่อนนะตั้งพอมันตั้งให้ระดับตรงเสาเนี่ยปุ๊บนะมันจะกลายเป็นไม้ล่องหนทันทีนะครับจะมองไม่เห็นไม้นะครับแต่ถ้าหากเราตั้งกล้องลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราถ่ายเราถ่ายคลิปนะมันก็จะมองเห็นไม้เรา นะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องขันให้มันแน่นๆนะครับเวลาเราขับรถไป ไปทางไกลเนี่ยตรงนี้มันจะสะเทือนมันจะงอขึ้นงอลงได้นะครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะลองขับตรงนี้ไล่ดึงมุมกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ นี่ครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะลองนั่งตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูเนาะแล้วก็จะดึงกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ดึงกล้องให้ผู้ชมว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะครับมันก็เป็นลักษณะแบบเนี้ยครับ เนี่ยครับ เราจะดึงกล้องดึงดึงขึ้นดึงลงดึงเข้าดึงออกอะไรประมาณนี้แล้วแต่เราเนาะเทคนิคแล้วแต่แต่ละคนเนาะว่าจะทำยังไงให้มันออกมาดูสวยๆให้ประทับใจคนดูเนาะอืมบ่าวแจ็คก็ในลักษณะให้อยู่ลักษณะอย่างนี้ เมื่อก่อนบ่าวแจ็คยืดออกไปอีกสองท่อนนะคือซื้อไม้ยาวขนาดไหนก็ใช้ขนาดนั้นเลยเวลาขับรถเนี่ยมันโยกเวลาลงหลุมอะลงหลุมแล้วมันจะโยกไปโยกมาทำให้คนดูดูแล้วมันไม่มีมันเวียนหัวอืมมันแล้วอีกอย่างหนึ่งภาพมันไม่สวย กระบ่าวแจ็คก็เลยตัดออกมาสองท่อนก็เหลือประมาณเนี่ยให้เหลือประมาณแค่เนี้ยที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ย นี่นะครับ ไม้selfieมุมกล้องของบ่าวแจ็คนะครับไบค์เกอร์ตลอนไปทั่วนะครับ มันของมันต้องมีเนาะ ยูทูบเบอร์ นี่ครับบ่าวแจ็คก็ลองขับอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงกล้องแบบนั้นเลยนะครับ กล้องก็คือตอนนี้บ่าวแจ็คใช้หนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ท่อน สี่ท่อนเท่านั้น จริงๆแล้วมันมีห้าหกท่อนมั้งหกว่าเจ็ดก็ไม่รู้ลืมแล้ว เพราะว่าไม้ตัวนี้บ่าวแจ็คซื้อมานานแล้วเนาะ ความยาวมัน สองจุดเจ็ด เมตร ราคา หกร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็จะมาลอง จะเดินดึงกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เนี่ย ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว นี่แหละคือมุมกล้องของบ่าวแจ็คนะครับ ที่จะได้ท่านผู้ชมจะได้หายสงสัยเนาะ จะได้หายสงสัยว่าบ่าวแจ็คเอากล้องไว้จุดไหน จริงๆแล้วมุมกล้องตรงนี้นะบ่าวแจ็คก็ไว้ข้างหลังด้วยนะครับ ใช้ไม้ลักษณะนี้ แต่ตอนนี้บ่าวแจ็ครื้อออกไปแล้วเนาะ ก็ มันแบบอ่าไว้ ไว้ถ่าย ไว้ถ่ายใหม่แล้วค่อยไปใส่ใหม่นะครับ แต่ตัวเนี้ยบ่าวแจ็คก็คิดว่า มั่นคงแล้วว่าเอาไว้ตรงนี้เหมาะสมแล้วนะครับ ไม้ selfie นะครับ ไม้ยืดของบ่าวแจ็คเนาะที่เล่นมุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยครับ สวยเนาะ อืม <laughs> ขับรถอย่างนี้ดีไหมเนี่ย นั่ง นั่งอย่างเงี้ย วิ่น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  อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะครับ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ ครับสำหรับกล้องข้างหลังนะครับ ช่วงนี้นะครับบ่าวแจ็คก็เอาไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ต่อไม้นะ ก็เลยเอาไว้ด้านหลังก็ประมาณเนี่ยครับ เนี่ย เออ เนี่ย เนี่ยครับ คือจะย้ายอยู่สามจุดจะไว้ตำแหน่งกลาง ตำแหน่งข้างเนาะ ตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็แถวนี้ก็ได้ แต่บ่าวแจ็คส่วนมากจะไว้ตรงกลางนะครับ ก็จะเวลาเราเล่นกล้องเอาดูภาพข้างหลังเบื้องหลังของบ่าวแจ็คเนาะ ก็จะตั้งกล้องอยู่ประมาณนี้ หรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าอยากจะเล่นอ่าใต้รถนะครับ ใต้รถบ่าวแจ็คก็มาไว้ตรงตรงเนี้ย เนี่ยป่ะ จะมีขาเนี่ย ขาใส่กล้องไว้เรียบร้อยอยู่สองด้านนะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ด้านเนี้ยสองด้านนะครับ พยายามอยากจะให้มันได้ทุกมุมเนาะ แต่ยังอ่าถ่ายคลิปไม่ได้สักมุม <laughs> ไม่ได้ดีสักมุม เนี่ยครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะลองนั่งให้ท่านผู้ชมดูเนาะ มันก็ลักษณะอย่างนี้อ้าวกุญแจไม่ได้เอามาอีก โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งแล้วก็เดี๋ยวลองเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะเจอี้แหละครับ อ่ะขึ้นรถกันขึ้นรถกัน นี่ครับ นี่แหละครับคืออ่าสไตล์ของบ่าวแจ็คขับรถนะครับขับรถเป็นแบบนี้แหละครับเวลาจะเล่นอะไรเล่นเกินเล่นกล้องแต่เราก็ต้องมีสมาธิในการขับรถด้วยนะ ไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาจะเล่นกล้องอย่างเดียวเล่นไปเล่นมามัวแต่ มีสมาธิอยู่ที่กล้องสมาธิสายตาเรามองไม่เห็นไม่ได้ดูไม่ได้ขับไม่มีสมาธิก็อันตรายเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็ฝากด้วยนะครับฝากให้ท่านผู้ชม มาดูคลิปบ่าวแจ็คกันเยอะๆนะครับเรียงยังไงยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวแจ็คด้วยนะครับไบเกอร์ตลอนไปทั่วนะครับก็จะเป็นคลิปหลากหลายทริปท่องเที่ยวคลิปแนวทางพาท่านผู้ชมได้เที่ยวกันเนาะ นี่ครับ เท่านี้ ก็ได้มุมกล้องสวยแล้วนะครับ